สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำที่ดินเปล่าติดถนนลาดยางนะคะทุกท่าน ในคลิปนี้นะคะ ที่ดินขนาดหนึ่งงานค่ะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านพักอาศัยนะคะ ทำเลดีหรือว่าท่านใดต้องการเปิดเป็นร้านค้าก็โอเคนะคะทุกท่าน แบ่งขายหนึ่งงานติดถนนลาดยางหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ รูปแปลงก็สวยนะคะทุกท่านเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะ ไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะคะ พิกัดอยู่ที่เนินสว่าง ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง มีเพื่อนบ้าน เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดพร้อมโอนนะคะ มีไฟฟ้า มีประปา พร้อมเลยค่ะ ลงจากถนนเส้นใหญ่ สามสี่เจ็ดหนึ่ง ที่กำลังทำถนนสี่เลนนะคะ เพียง หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ เน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน สามารถนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจได้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ